อาสาสมัครคนดังกล่าวได้มีการเดินกลับมาที่ร้านอาหาร
อืม
และนาทีนี้แหละคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่ามันช่างโหดร้าย ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์จริงๆฮะ เมื่อเขายิงดะแล้วเนี่ยยิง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 มั่วเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าของร้านเนี่ยล้มไป
ค่ะ
เขามีการไปซ้ำร่าง สืบเสาะเจาะข่าวครับคุณผู้ชมพากันไปที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตครับคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องบอกว่ามันทั้งโหดร้าย มันทั้งต่ำช้ากับเหตุการณ์ที่มันก่อขึ้น และยิ่งล่าสุด เห็นคำรับสารภาพของอาสาสมัครคนนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชม ต้องบอกว่ามันยังรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไรฮะเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันคุณผู้ชม ไปเริ่มกันที่กล้องวงจรปิดก่อนแล้วกันน้องมุกต้องบอกว่ากล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ค่ะ
เป็นภาพบริเวณในร้านฮะเป็นครัวเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือครัวภาวนาซึ่งเป็นร้านอาหารเป็นข้าวต้มโต้รุ่งเนี่ยคุณผู้ชมเป็นร้านข้าวต้ม
ค่ะ
และก็เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเริ่มมาจากชนวนเหตุแบบนี้นะฮะ
อืม
ชนวนเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเด็กเสิร์ฟกับเจ้าของร้านเนี่ย
ค่ะ
มีการเช็คบิลอาสาสมัครคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมพอเช็คบิลเสร็จเขาเนี่ยเหมือนเดินออกไปจากร้านเหมือนว่าไปสูบบุหรี่อะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เด็กเสิร์ฟเขาไม่รู้ครับ
อืม
เขาก็มีการไปเก็บเนี่ยจานอาหารอะไรต่างๆเพื่อที่จะเก็บแล้วก็เอาไปทำความสะอาด
อืม
ปรากฏว่าอาสาสมัครคนนี้คุณผู้ชมเดินกลับมาคราวนี้แหละมันเป็นชนวนเหตุทันทีเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะทานต่อเนื่องจากว่าบนโต๊ะเขาเนี่ยยังมีขวดเหล้าเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งแบน
อืม ค่ะ มันยังกินไม่เสร็จ
ยังกินไม่เสร็จ
อืม
ทีนี้เขาก็เดินกลับมา
ค่ะ
จนเป็นเหตุให้มีปากเสียงเนี่ยคุณผู้ชม กับเจ้าของร้านและก็เด็กเสิร์ฟตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือจะมีการถกเถียงกันเนี่ยอยู่บริเวณหน้าร้านทีนี้พอคุยกันเสร็จเหตุการณ์เนี่ยเหมือนมันจะสงบลงแล้ว
อืม ค่ะ
ต่างฝ่ายเนี่ยต่างแยกกันไปแล้วคุณผู้ชมแต่มันไม่จบ
อืม
มันเป็นการเช็คบิลเนี่ยมรณะหรือไม่
ค่ะ
เนื่องจากว่าอาสาสมัครคนดังกล่าวได้มีการเดินกลับมาที่ร้านอาหาร
อืม
และนาทีนี้แหละคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่ามันช่างโหดร้าย ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์จริงๆฮะเพราะมันเดินกลับมาและมีการลั่นไกคือยิงดะยิงมั่วเลยคุณผู้ชม
อืม
เป็นเหตุให้พ่อแม่ที่พาคุณลูกเนี่ยมาฉลองวันเกิด เสียชีวิตฮะและต้องบอกว่ามันน่าเห็นใจมากๆคุณผู้ชมและน้องมุก
อืม
คือ พ่อคนนี้ เขาต้องการที่จะห้ามอาสาสมัครคนนี้นะคุณผู้ชมว่า
ค่ะ อย่าไปทำเลยอืม
อย่าไปทำเลยอย่าไปลงไม้ลงมืออย่าไปยิงใครเลย
อืม
เขาไปห้ามเขาเนี่ยเป็นคนแรกที่โดนยิง
ค่ะ
และเสียชีวิตคาที่ และภรรยาเขาก็เข้ามาดูและก็ถูกยิงไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ค่ะ
และเหตุการณ์ที่ภาพเนี่ยผมไม่อยากคือไม่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูฮะเพราะเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านเนี่ยเมื่อเมื่อเขายิงดะแล้วเนี่ยยิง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 มั่วเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าของร้านเนี่ยล้มไป
ค่ะ
เขามีการไปซ้ำร่างคุณผู้ชม
อืม
เป็นเหตุให้เบ้าตาของเจ้าของร้านเนี่ย สาหัสและต้องตอนนี้ยังอยู่ในโรงพยาบาลส่วนเด็กเสิร์ฟอีกสองคนเนี่ยคุณผู้ชมอาการล่าสุดเนี่ยคือปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมทราบชื่อผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือ นายอัครพล
ค่ะ
พามจำนงนะฮะ เป็นอาสาสมัครเนี่ยอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ ต้องบอกว่าพกปืนนะฮะก็คือเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
อืม
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีการพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมเนี่ยจำนวนแปดปลอก ตกกระจายเนี่ยอยู่ทั่วร้านคุณผู้ชม
ก็คือยิงซ้ำ
คือกระสุนคือยิงด่าน้องมุก
ค่ะ
ทำให้ลูกกระสุนเนี่ย ตกและกระจัดกระจายเนี่ยไปทั่วร้าน
อืม ค่ะ
พยานล่าสุดเนี่ยเล่าให้ฟังเป็นไงบ้างน้องมุก
ค่ะ ต้องบอกว่าในส่วนของพยานที่เขาได้อยู่ในเหตุการณ์ คุณผู้ชมเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มาที่ร้านคนเดียว แล้วก็มีการสั่งเหล้ามานั่งดื่มอยู่อะไรนั่นแหละค่ะ
อืม
แล้วทีนี้จู่ๆเนี่ยก็อย่างที่พี่กายบอกนะคะ เหมือนว่าจะมีการสั่งเช็คบิลอะไรเรียบร้อยนะคะ เขาก็เลยอ่ะพอสั่งเช็คบิลปุ๊บ คือพนักงานเสิร์ฟเนี่ยเขาคิดว่ากินเสร็จแล้ว เขาก็มาจัดโต๊ะเหมือนเก็บโต๊ะอะไรนะคะ จะเอาจานเอาอะไรไปทำความสะอาด แล้วชายคนดังกล่าวเนี่ยเขาก็เดินออกไปสูบบุหรี่ตามปกติอยู่ริมถนน ทีนี้ค่ะมีเด็กเสิร์ฟในร้านเนี่ยพอมาเก็บโต๊ะเขาก็ยังไม่รู้อะ ก็เห็นว่าเอาก็นึกว่ากินเสร็จแล้วเห็นยืนสูบบุหรี่แล้วไม่คิดว่าจะกลับมากินต่อไงคะ
อืม
ก็ทำให้ผู้ก่อเหตุกลับมาหวังว่าจะกินต่อ อ้าวเก็บโต๊ะทำไมเนี่ยเกิดความไม่พอใจค่ะ พอไม่พอใจเนี่ยก็มีปากเสียงกับเจ้าของร้านแล้วก็เด็กเสิร์ฟนี่แหละ หลังจากนั้นเหมือนจะมีการขับรถออกไปนะพี่กาย
อืม
สักพักปรากฏว่าเออเราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรละขับรถกลับมาอีกค่ะ กลับมาที่ร้านเดิมนะคะ แล้วก็กลับมามีปากเสียงกับเจ้าของร้าน
อืม
หลังจากนั้นชักอาวุธปืนค่ะ กระหน่ำยิงทางร้านอย่างเป็นเหตุการณ์ที่พี่กายบอกเมื่อสักครู่นะคะ โอ้โหกระสุนกระสุนเนี่ยปลอกเปิดกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะ จนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ส่วนเด็กเสิร์ฟเนี่ยก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็มานั่งกินเหล้าแล้วก็เดินออกไปเนี่ยก็เลยเข้าใจผิดว่าเช็คบิลแล้วก็เลยเข้าไปเก็บโต๊ะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะแล้วก็มันก็เลยเป็นชนวนเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจ
อืม
เหมือนอยากจะกลับมาดื่มต่อมากินต่อนะคะ
อืม
ส่วนทีนี้ค่ะลูกชาย ลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือที่คุณพ่อเขาไปห้ามนะคะ
อืม
ก็ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังลูกชายอายุสิบสองปีเองนะคะน่าสักประมาณปหกมั้ง
อืม
ก็เล่าว่าตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาเลี้ยงวันเกิดไง มากำลังมีความสุขอ่ะ มาฉลองครบรอบวันเกิดอ่ะ สิบสองขวบแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งกินข้าวกัน เห็นผู้ก่อเหตุรายเนี้ยเออกับเจ้าของร้านก็เถียงกันมีปากเสียงกันเนี่ยแหละค่ะโดยที่ครอบครัวตัวเองอ่ะไม่ได้รู้อะไรเลยก็มานั่งกินข้าวมานั่งฉลองกันนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการไปสอบสวนผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดแล้วก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอ่ะเราไปฟังเสียงของลูกชายสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
อืม
ไม่เด็กซื้อมันเขาเห็นว่าเขาบอกปืนก๊อกสิบแปดอยู่ที่เอว
อ่า อ่าถึง
ซึ่งก็เด็กซึ่งก็บอกว่าเขา ก็บอกว่าเขาไม่ได้พกเขาหยิบโทรศัพท์
อ่า
ซึ่งเด็กเสิร์ฟก็ก็เราเด็กมีปัญหาเด็กเสิร์ฟอะไร
ปัญหาเกิดขึ้นคือมีปัญหากับเด็กเสิร์ฟโต๊ะที่ว่ายิงพรคือทะเลาะกับเด็กเสิร์ฟ
ใช่
อ่าแซด
ก็เราบอกเด็กเสิร์ฟแก๊ส ซึ่งตอนนั้นเมย์บอกว่าเมย์ข้าไปจะไปทุกคนเดินมาข้อตัว เมย์บอกว่า เอ้ยตอนแรกก็เมย์ไปด่าเขาก่อนเมย์ไปด่าเขา
เอาแต่อยู่ๆถึงแม่ไปด่าเขา
เพราะว่าเขามาด่าเมย์ตอนนั้นเขาไปเขามาด่าโพที่เมย์งั้นไม่ยอม
ไม่ใส่ถึงอยู่ๆเขามาด่าพอ
เพราะว่าโพสไปเลยหน้าเขา
เอานางนางนึกพอไปแล่หน้าเขา
ไม่ไปเลยนะเขาหันล็อก เขาหันล็อกไปบอกโพบอกบอกว่าที่โพเลยนะเพราะว่าตอนแรกนั้นโพเห็นเขายืนอยู่ใช่ไหมทุกคนน้องเขาคนเสื้อตอมมันวิ่งไปทางนู้นทุกคนคนนี้ก็ตามคนเนี้ยตามเขาบอกว่า พี่ชายเสื้อซ้อมมันเขาบอกว่า ถ้าไอ้นั้นนั้นยิงยิงน้องเขาว่าเขายิงหัวเขา ซึ่งเขาลบมาหลอกน้องเขาก็บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยบอกหันมาบอก แม่เนี่ยว่าคนเนี้ย ที่บอกปืนนะ นึกออกว่าคุณไม่ต้องมาแน่นะผมครับเพราะว่า ถ้าคุณกินข้าวกับครอบครัวคุณคุณคุณก็กินนะครับไม่ต้องมาแน่นะ ซึ่งก็แม่บอกว่าโอเคโอเคซึ่งแม่ก็แม่ก็นินทาก็แม่ก็บอกว่าว่าเนี่ยมึงเมาวิบบ้าควรมันเลย ซึ่งก็ก็ไปนั่งตรงนู้นบอกตรงนี้คนตอกไอเดียวไปนั่งตรงนู้นข้างในเรียนที ปึ๊บ ไม่จบไอ้นี่ก็เคลียร์กับเจ้าของร้านเจ้าของร้านไปเคลียร์เขาบอกว่าเขาไม่ขายเบียร์ให้แล้วบอกคุณเมาเกินซึ่งก็เขาไปเคลียร์ซึ่งก็เด็กเสิร์ฟเขามา พอนั้นตึ๊ก เขาซึ่งก็กุ๊กก็โทรแจ้งตำรวจ ซึ่งเขาระบุตีไม้ไม่นั้นไม่ไม่ตรงนั้นไปไปเวียนอยู่คลองโลห้าไปยิ้มพ่อของดู ซึ่งพออันนี้ซึ่งก็ พออัน ไม่ใช่ เขาวันเดินมาตรงนี้อย่าไปเขาอีจอบเดี๋ยวเขาอีล็อกเดี๋ยว เขามาถึง ไม่รู้ปืนมาจากไหนนึงก็เล่งก็ยิงปังปังปังมึงเล่งร้อยจากนั้นมึงเล่งร้อยจากนั้นปังปัง
ยิงพอคนเดียวเลยเหรอ
มายิงโพยิงเมย์ซึ่งก็ยิงเจ้าของร้าน
โอ้เจ้าของร้านโจ๊กกันนั้น
โต้กัน ยิงมันเลย
แสดงว่าผู้ชายคนอ้วนที่ผมมาหาใหญ่คือเจ้าของ
อ๋ออันนี้ อันนี้เรามานั่งกินข้าว เราเป็นลูกค้า
อันนี้คือพอ
ใช่เรา
ใช่ไหมครับ?
เข้ามากินข้าว
วันนี้มันเกิด
อ๋
อ๋อก็คือก็คือเมื่อ
อ๋อใน
อ
กี้เมื่อกี้ตัวเองมานั่งกินกันสี่คนมีพ่อมีแม่มีตัวเองแล้วก็มีน้องถูกไหม
รู้นะ โอ้ว่าตายวันเกิด มา มาจากงานศพ
กลับมาจากงานศพแล้วมาแวะกินข้าวเนี่ยพี่
อ๋อเรามาจากงานศพถึงไปกินข้าว
มาจากงานศพที่หัวใจแล้วก็มากินข้าวที่นี่
ครับ อ๋อวันนี้มา มาเลี้ยงวันเกิดให้น้องใช่ไหมครับ?
แสดงว่าคนคนที่งานศพหาดใหญ่คือเจ้าของร้านโอเค
นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นเสียงของลูกชายนะ
อืม อืม
ต้องบอกว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมอย่างแท้จริงเลยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือครอบครัวเนี่ยไม่มีส่วนที่จะไปยุ่งหรือว่าไปทะเลาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
แต่กลับต้องเป็นพ่อแม่ของเด็กคนนี้เด็กทั้งสองคนนะคุณผู้ชม
อืม
คนนึงเนี่ยอายุสิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของวันเกิดอีกคนนึงเนี่ยหกปีก็เป็นน้องของคนนี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน
ต่อหน้าต่อตาเลย
เกินจะรับได้แล้วมันต่อหน้าต่อตาเด็กคุณผู้ชมแล้วเด็กน้อยอ่ะ
อืม ค่ะ
จะอยู่ยังไงต่ออ่ะ
ค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมคือสิ่งที่มัน สะเทือนใจแล้วมันหดหู่มากที่สุด
หดหู่ อืม ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าน้องมุก
อืม
ก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเบื้องต้นเนี่ยได้มีการแจ้งข้อหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็แจ้งข้อหานะคะว่าเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
อืม
แล้วก็มีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดในเมืองหรือหมู่บ้านหรือว่าที่ชุมชน แล้วไม่พอก็จะมีข้อหาที่พาอาวุธปืนไปในเมืองหรือหมู่บ้านซึ่งมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะก็คือเขาเอาเข้าไปโดยที่ไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีของกลางอีก สิบสอง รายการทั้งอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ กระสุนปืน สาม นัด เสื้อผ้ารถยนต์ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย รวมไปถึงตำรวจเองก็มีการรวบรวมกล้องวงจรปิดนะคะ หลักฐานอื่นๆ แล้วก็มีการเหมือนว่าไปดูในที่เกิดเหตุ แล้วก็เอามาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนกล้องบริเวณหน้าร้านเนี่ยจะเห็นว่ามีการเหมือนชุมนุมนะคะ คือจะสังเกตเหมือนจะมีคนแบบชุมนุมกันชุลมุนอยู่ที่บริเวณแบบหน้าร้านนะคะ
อืม
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุเนี่ยก็จะเดินไปทางถนน แล้วก็เหมือนจะหันกลับมาใช่ไหมพี่กาย
อืม
หันกลับมาชักอาวุธปืน แล้วก็ยิงกราดเลยนะคะ จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวเนี่ย ล่าสุดเมื่อเมื่อช่วงสายๆมั้งเขาก็บอกว่านายเอกนะคะ นายเอกอภัยณสงขลาเนี่ยไปในอำเภอหาดใหญ่
อืม
เขาก็เดินทางไปที่สภ.หาดใหญ่เพื่อสอบถามรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นว่าเกิดอะไรกันแน่นะคะ อืมก็เป็นเรื่องราวขึ้นมา
อืมก็ อืมก็ต้องบอกว่านี่เป็นความคืบหน้านะคุณผู้ชมและช่วง
อืม ค่ะ
วันเดียวกันเนี่ยช่วงบ่ายคุณผู้ชมปรากฏว่ามีความคืบหน้าฮะเนื่องจากว่า
อืม ค่ะ
พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีเนี่ยผบชเก้าเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการลงพื้นที่ไปยังร้านข้าวต้มที่เกิดเหตุนี่แหละและทีเนี้ยต้องบอกว่าท่านผบชเก้าเนี่ยได้มีการมอบกระเช้าดอกไม้นะครับคุณผู้ชมและเงินสดเนี่ยให้เจ้าของร้านโดยให้ลูกเนี่ยเป็นคนรับแทนเนื่องจากจะไปเยี่ยมด้วยตัวเองแต่ยังตอนเช้าเนี่ยยังเยี่ยมไม่ได้ต้องรอดูอาการในห้อง
อืม ค่ะ อืม
ไอ ซี ยู ก็คือมีการไปเยี่ยมเนี่ยคือผู้บาดเจ็บก็เป็นเจ้าของร้านเนี่ยแหละคุณผู้ชมทีนี้มันมีความคืบหน้าอันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยคงไม่ต้องไปไล่เลียงแต่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
อาสาสมัครคนนี้เบื้องต้นนะฮะ ได้มีการให้รับการสารภาพเนี่ยทั้งหมด
อืม
โดยมีการบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงมายังไง ซึ่งเจ้าตัวมีการเล่านะคุณผู้ชมว่าประมาณสองทุ่มเนี่ย
ค่ะ
ได้ไปนั่งกินข้าวที่ร้าน
อืม
โดยพาเหล้าเนี่ยติดตัวมาด้วยประมาณครึ่งแบน
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยมีเพื่อนขับรถผ่านมาจึงออกไปทักทายแต่พอเดินกลับออกมาเนี่ยพนักงานเนี่ยได้เก็บโต๊ะอาหารไปแล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งตนเนี่ยก็ยังไม่ได้สั่งจ่ายเงินหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้นั่งกินต่อและเช็คบิลกลับบ้านพักหลังจากนั้นมีเพื่อนเนี่ยชวนไปข้างนอกและได้ไปนั่งกินข้าวรอที่ร้านเดิมนะฮะและมีเจ้าของร้านเข้ามาถามว่า ทำไมต้องชักปืนด้วย
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยบอกไปแล้วว่าไม่ได้ชักปืนให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปเลยซึ่งตนทราบว่าหลังจากการตรวจสอบเนี่ยกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าไม่มีการชักอาวุธออกมาแต่อย่างใด
อืม
ตนเนี่ยยังยกมือไหว้เพื่อขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิด
อืม
แต่เจ้าของร้านเนี่ยยังมาด่าทอส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสองที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆบอกว่าเห็นตนเนี่ยชักปืนออกมาจะเป็นพยานให้
อืม
และได้ด่าทออีก และนายสุริยาเนี่ยผู้บาดเจ็บคุณผู้ชมก็คือเด็กเสิร์ฟพยายามที่จะเข้ามาควบคุมตัวและโทรหาตำรวจซึ่งตัวเองเนี่ยมองว่าไม่ผิดอะไร
อืม
ทำไมต้องถูกด่า ด้วยความโมโหเนี่ยและใช้อาวุธปืนที่พกมาติดตัวเนี่ยยิงไล่หรือยิงด่าเนี่ยคุณผู้ชม และมีส่งผลเนี่ยให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ค่ะ
ส่วนนางสาวภาวนาที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ เบ้าตาอาการสาหัสก็ต้องรอผ่าตัดต่อไปนี่ครับคุณผู้ชมเป็นคำสารภาพของเขา
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ผิดเขาเนี่ยถูกด่าและเขาไม่ได้มีการชักปืนในรอบแรก
อืม
แต่พอด่าเขาเยอะๆเขาบันดาลโทสะฮะ อ้างว่าเออด่าไม่หยุดก็เลยมีการเอาปืนเนี่ยยิงโอ้โหคุณผู้ชมและมีการบอกอีกนะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไปด่าทอเขาด้วย
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า ยังไม่สำนึกจริงๆ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องดูความคืบหน้าฮะให้ตำรวจเนี่ยได้มีการสอบนู่นสอบนี่เนี่ย
ค่ะ อืม
ความเคลื่อนคืบหน้าเนี่ยก็คงจะมีมากขึ้น
อืม
เราลองไปฟังเสียงพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผบชเก้าดูหน่อยฮะ
ก็ตอนนี้ผู้ต้องหาเราก็ได้ควบคุมตัวนะครับพร้อมด้วยอาวุธปืนของกลางนะครับซึ่งเป็นอาวุธปืนของเขาเองนะครับแล้วก็เสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เขาใช้ในวันก่อเหตุนะครับในเรื่องของการสืบสวนข้อเท็จจริงก็ในเบื้องต้นนะครับเราได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วในคดีนี้ผมกำชับในเรื่องของการสอบสวนให้รองผู้บังคับการ ให้ท่านผู้บังคับส่งรองผู้บังคับการลงมาควบคุมนะครับแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าคดีนี้ นะครับอยากให้สอบสวนให้ละเอียดก่อนที่จะ พิจารณาในข้อหาต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยผมแจ้งให้ทราบว่าแจ้งข้อหาในเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับมีอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะครับตัวผู้ต้องหาก็รับสารภาพตอนนี้ พยานหลักฐานกันในที่เรารวบรวมต่างๆผมเชื่อว่ามีความชัดเจน นะครับ อ่าส่วนเรื่องของอาวุธปืนนะครับก็ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านได้กำชับโดยตลอดนะครับเมื่อเช้าก็โทร แจ้งมาที่ผมนะแจ้งมาที่ท่านผู้บัญชาการทุกบชนะครับก็ให้ควบคุม เพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวอย่างที่สื่อมวลชนพี่น้องได้รับทราบนะครับว่ามีเหตุยิงกันนะครับอันนี้เป็นมาตรการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้ว ช่วงนี้อยู่ในช่วงระดมด้วย ของเราก็ตั้งระดมตั้งการระดมกวาดล้างมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสามอาวุธปืนก็จับไปเป็นเกือบแปดสิบกว่ากระบอกแล้วทั้งยาเสพติดอะไรต่างๆนะก็พยายาม ควบคุมมาตรการ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารตั้งต้นที่ใช้ในการก่อผิดก่อเหตุเนี่ยนะครับไม่ว่าอาวุธปืนอาวุธมีดอะไรต่างๆอยู่ในช่วงระดมอยู่แล้วอันนี้เราเรา ค่อนข้างจริงจังมาโดยตลอด
อ่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นคำสารภาพของเขานะทีนี้เราไป ที่โพสต์หน่อยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เห็นแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็สะเทือนใจนะกับโพสต์ที่มันออกมาและต้องบอกว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายของครอบครัวนี้ในวันที่ลูกทั้งสองคน
ค่ะ
ต้องบอกว่าคนหนึ่งเนี่ยคนโตสิบสองปีอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นน้องผู้หญิง
อืม
อายุเนี่ยหกขวบ ซึ่งพ่อเขาเนี่ยได้มีการโพสต์นะผู้ชมบอกว่า Birthday Go Champ ตั้งใจเรียนนะครับ โตมาเนี่ย จะได้เป็นเจ้าคนนายคน อันนี้คือโพสต์ของคุณพ่ออ่านไปแล้วก็ เจ็บปวดคุณผู้ชม อีกโพสต์หนึ่งอีซอขยี้ข่าวก็มีการโพสต์นะผู้ชมบอกว่า สุดสะเทือนใจ พ่อแม่พาลูกไปเลี้ยงวันเกิดที่ร้านข้าวต้ม
อืม
ก่อนเข้าไปช่วยห้ามไม่ให้คนมีเรื่องกัน
ค่ะ
สุดท้าย ถูกยิงเสียชีวิตสองคนผัวเมียต่อหน้าลูกวัยหกขวบและสิบสองปี หลังเกิดเหตุเนี่ย ลูกวัยสิบสองปีนะผู้ชมได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่า จากไปไม่ลาเลยนะพ่อแม่ ไปสบายกันแล้ว จากไป ไม่มีวันกลับมาก็ต้องบอกว่า ขอแสดงความเสียใจครับผู้ชมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มัน อุกอาจมากทีนี้มันมีสิ่งที่คนเนี่ยมันตั้งคำถามกันเหลือเกินนะผู้ชมชาวเน็ตเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการตั้งคำถามออกมาว่า เป็นอาสาสมัครเนี่ย
อืม
ตัวเล็กตัวน้อยทำไมสามารถพกปืนเนี่ยแล้วเป็นปืนเก้ามมเนี่ย
อืม
เอามาจากไหนได้ทำไมบ้านเราเมืองเราเนี่ยมันพกปืนกันได้ง่ายขนาดนี้
อืม
ปืนนี่มันหาง่ายกว่าเงินแล้วมั้งสมัยนี้เนี่ยเพราะต้องบอกว่า
ค่ะ
มีข่าวออกมาโอ้โหพกปืนกันเต็มเลยคุณผู้ชมบางคนก็ได้ไม่ได้เป็นตำรวจอะไรนะแต่ก็มีปืนพกกันเนี่ยสองสามกระบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถพกได้จริงๆหรือไม่
อืม
อย่างที่ผมทราบนะเท่าที่ผมทราบเนี่ย พวกอาสาสมัครพวกนี้เนี่ยถ้าหากต้องมีการที่ต้องใช้ปืนจริงๆเนี่ยหรือว่าจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะ
อืม
มันต้องมีขั้นตอนการขออนุญาตนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมาซื้อปืนแล้วก็ไป
อืม
ไล่ยิงคนนู้นคนนี้ได้ไม่ได้นะมันต้องมีขั้นมีตอนแต่อันนี้เนี่ยมีการกลับบ้านแล้วเอาปืนเนี่ยกลับมายิงคนซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ เอามาจากไหนน้องมุกไปบอกหน่อยว่า
อืม
อสเนี่ยย่อมาจากอะไรอาสาสมัครเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อืมหลายคนก็สงสัยนะคะพูดแต่อสอสเนาะ
เออ
คืออะไรอสเนี่ยย่อมาจากกองอาสารักษาดินแดนค่ะโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนแล้วก็ต้องบอกว่ามีข้าราชการสังกัดกรมการปกครองเนี่ยเป็นผู้บังคับหน่วยแล้วก็มีกำลังพลระดับปฏิบัติการค่ะก็ได้แก่สมาชิกอสนี่แหละค่ะซึ่งเขาเนี่ยต้องต้องบอกว่ามีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ
อืม
มีชั้นยศเหมือนกันมีสิทธิประโยชน์มีค่าตอบแทนแล้วก็สวัสดิการต่างๆตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเลยซึ่งต้องบอกว่าอสเนี่ยมีอยู่สามประเภทด้วยกันค่ะหนึ่งก็จะเป็นประเภทสำรองก็คือสมาชิกที่ยังไม่ได้รับเอ่อเข้ารับการฝึกหัดแล้วก็อบรมสองจะเป็นประเภทที่ประจำกองก็คือสมาชิกที่ได้รับการฝึกหัดอบรมแล้วแล้วก็บรรจุอยู่ในอัตรากำลังแล้วก็สามเนี่ยจะเป็นประเภทกองหนุนก็คือสมาชิกที่ได้ปลดออกจากประจำกองแล้วปัจจุบันค่ะต้องบอกว่ามีสมาชิกอสเนี่ยมากกว่า สองหมื่นหกพัน นายด้วยกันนะคะในทุกๆภูมิภาคทั่วประเทศเนี่ยก็จะรวมๆอยู่ที่
อืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กองร้อยค่ะต้องบอกว่าอสเนี่ยเอ่อหน้าที่ของเขาเนี่ยคือในสภาวะที่ไม่ปกติหรือยามสงครามสมาชิกอสเลยแหละค่ะจะมีหน้าที่สนับสนุนกำลังรบหลักนะคะแล้วก็จะมีการปฏิบัติภารกิจพิทักษ์พื้นที่ในเขตในฐานะกำลังสำรองประเภทหนึ่งก็คือเหมือนกึ่งๆทหารน่ะเหมือนคอยเข้าไปช่วยเป็นกำลังเสริมของทหารอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าถ้าในสภาวะปกติเนี่ยไม่มีการออกรบหรือไม่มีสงครามเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมแล้วก็ความมั่นคงของชาติร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองนะคะแล้วแน่นอนก็ว่าสมาชิกอสเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นกองกำลังประจำถิ่นเพื่อช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนการทำงานระหว่างพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามภารกิจที่กฎหมายกำหนดโดยเฉพาะการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนอย่างเช่นการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยการป้องกันปราบปรามแล้วก็บำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดการปราบปรามการค้ามนุษย์การป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายธรรมชาติหรือรวมไปถึงการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาอะไรแบบนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะซึ่งอสเนี่ยสมาชิกอสจะมีข้อได้เปรียบแล้วก็มีความแตกต่างจากทหารหรือตำรวจก็คือสมาชิกอสเนี่ยพูดง่ายๆคือมีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดอะไรค่ะก็คืออารมณ์เหมือนอยู่กับ
อืม อืม อืม
ท้องตามท้องถิ่นเอออยู่กับชาวบ้านเออนั่นแหละค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่เออเหมือนเข้าถึงได้ง่ายเข้าถึงประชาชนได้ง่ายที่สุดประมาณนี้ค่ะ
อยู่กับชาวบ้านเป็นชาวบ้านมาก่อนอืม อืม อืมก็ต้องบอกว่าจากที่น้องมุกอ่านมาเนี่ยก็ไม่เห็นว่าตรงไหนสามารถมีสิทธิประโยชน์พิเศษอะไรที่สามารถพกปืนได้นะคุณผู้ชม
อืม อืม
ก็ต้องตามกันต่อแล้วก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าปืนเนี่ยไปเอามาจากไหนแล้วได้มาอย่างไร เป็นการก่อเหตุที่มันเกิดขึ้นและก็ อุกอาจอีกครั้ง แล้วเด็กสองคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเป็น คนสองคนที่น่าสงสารมากที่สุดแหละเพราะพ่อแม่เนี่ย
อืม
จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วก็จากไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวและภาพที่มันยังติดตาเด็กน้อยทั้งสองคนเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
มันจะโหดร้ายขนาดไหนต้องตามเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมระดับตำรวจเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่และเชื่อว่าเนี่ยจะมีความคืบหน้าออกมาให้เราเนี่ยได้ติดตามกันต่อฮะ